สวัสดีครับผมเฮง154 Car นะครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายให้ฟังนะครับ ว่ารถที่เราซื้อเข้ามาขายเนี่ยเรามีการตรวจสอบอะไรบ้าง และมีการทำอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆการจะซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยมันก็ ตั้งแต่ตอนไปซื้อแล้วก็คือการเลือกรถตอนแรกเลยนะอันนั้นเราก็ดูตาม ทั่วไปมีการ ชนมาไหมอะไรถึงโครงสร้างไหมอะไรพวกนี้เครื่องเป็นไงช่วงล่างเป็นยังไงอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราดูได้ นะแล้วมันก็มีการคัดและ ในระดับหนึ่งแต่อย่างคันนี้พอมาถึงที่ร้านปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาทำอย่างนี้ประมาณนี้ก็ มีการถอด พวกหม้อกรองพวกอะไรต่างๆในห้องเครื่องไปทำความสะอาดนะครับอะไรที่ถอดได้เราก็จะถอดไปทำความสะอาดและเป็นการตรวจเช็ค ว่ารถมีการชนมาไหม อะไรมาไหมในจุดที่เราตอนแรกเราอาจจะมองไม่ได้อะเพราะมันมีอุปกรณ์เครื่องหรืออะไรบางอยู่เราก็จะมาดูตรงนี้ได้ อีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เราก็จะมาดู ส่วนอันไหนที่มันมีเยิ้มๆหรืออะไรพังเราก็ จะ ทำการซ่อมแซมให้ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็สำคัญเลยก็คือภายในเราก็จะถอดออกมาทำความสะอาด เราถอดถึงขนาดนี้ ครับยกพรมออกเลย ก็จะถอดแบบนี้เลย ที่ถอดเนี่ยคือมันมีประโยชน์หลายอย่างนะอย่างแรกเลยก็มันทำความสะอาดง่ายแล้วก็ ทำได้ทุกจุดทุกซอกทุกมุมที่มันควรจะต้องทำ นะครับก็คล้ายๆกับการทำ detailing แหละ ก็คือเก็บละเอียดทุกอย่างเลย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือได้ตรวจสอบตัวถัง รถในจุดที่ เรามองไม่เห็นในตอนแรกว่ามันมี defect อะไรไหมอะไรต่างๆนะอย่างคันนี้เราถอดมาก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไร ก็ปกติหมดนะครับ เพราะบางอย่างอ่ะ เราไปดูตอนแรกจะไม่เห็นนะอย่างรถน้ำท่วมมาหรืออะไรมาถ้าเขาผ่านการบิวหรือการฟื้นฟูสภาพมาแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ หรือรถบางคันมีการตัดต่ออะไรเงี้ยก็เนี่ยมันก็ต้องดูอย่างเงี้ยดูถึงจะเห็นนะครับ นี่ อันนี้ก็นี่เลย ข้างหลังแล้วก็ยกออกอย่างนี้ดูกันเลยว่ามีอะไรมาบ้างไหม นะครับเพื่อเป็นความมั่นใจว่า เฮ้ยคันนี้ไม่ได้มี defect อะไร นะครับก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือเนี่ยชิ้นงานที่ภายในที่ทำความสะอาดแล้วก็จะมาวางไว้อย่างนี้ มันก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ ของมันจะวางระเกะระกะไปหมดมันเยอะนะ ก็เนี่ยจริงๆเลยเราทำกันอย่างนี้จริงๆเลย พรมเราก็จะซักให้ทำอะไรให้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เราตรวจสอบรถที่เอามาขายทุกคันทุก ขั้นตอนอย่างดีนะครับ รถทุกคัน สมราคาแน่นอนครับ เพราะนั้นถ้าท่านใดสนใจจะหารถมือสองไว้ใช้ราคาสมเหตุสมผล ผมบอกไว้เลยนะว่ามันไม่ได้ถูกนะ จะบอกว่าถูกก็ไม่ได้ เพราะถ้ารถดีมันก็ต้องราคาสมเหตุสมผล นะครับ ถ้าใครสนใจรถที่ อย่างที่ว่านะรถสภาพดีพร้อมใช้ ราคาไม่แรงมากสมเหตุสมผลก็ กดไลค์หรือกด Subscribe ช่องของเราไว้ได้นะครับ เพราะเวลาเรามีรถ สภาพดีๆ เอามาขายเนี่ยเราก็จะลงอัปเดตไว้ในช่องของเรานะครับ ขอบคุณนะครับ